ขอนแก่นเป็นหนึ่งในห้าเมืองผู้นำทางด้านสงกรานต์ในไทยนะครับที่ได้รับความนิยมจากประชาชนและนักท่องเที่ยว โดยมีจุดเด่นการจัดกิจกรรมสงกรานต์ทั้งวัฒนธรรมพื้นบ้านและความบันเทิงครบในที่เดียวครับ ขณะที่โรงแรมในตัวเมืองขอนแก่นตอนนี้ก็ถูกจองเต็มเกือบทุกแห่ง โดยเฉพาะช่วงวันที่ สิบสามถึงสิบห้า เมษายนนี้ ติดตามจากรายงานนี้ครับ
บรรยากาศความม่วนซื่นพร้อมกิจกรรมคลื่นมนุษย์บันทึกสถิติโลกและความสนุกสนานแบบนี้กำลังกลับมาอีกครั้งในงานสุดยอดสงกรานต์อีสานเทศกาลดอกคูณเสียงแคนและถนนข้าวเหนียวประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ถนนข้าวเหนียวขอนแก่นหรือบริเวณถนนศรีจันทร์นอกจากนี้ยังมีงานสืบสานประเพณีสงกรานต์วิถีไทยบ้านขอนแก่นประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่จัดขึ้นบริเวณเฮือนโบราณวิถีไทยบ้านขอนแก่นหน้าศาลากลางจังหวัดขอนแก่นซึ่งจะจัดขึ้นในวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบห้า เมษายนนี้ นักท่องเที่ยวสามารถมาจังหวัดขอนแก่นได้ครบทั้งวัฒนธรรมพื้นบ้านแบบอีสานขอนแก่นและความบันเทิงรวมไว้ในจังหวัดเดียวในขณะเดียวกันผู้ประกอบการที่พักโรงแรมในจังหวัดขอนแก่นและบริเวณโดยรอบถนนข้าวเหนียวบางโรงแรมมียอดจองเต็มทุกห้องและบางโรงแรมเหลือห้องว่างไม่ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นายภพพลเกษมสัน ณ อยุธยาประธานสภาอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวจังหวัดขอนแก่นเปิดเผยว่าขณะนี้จังหวัดขอนแก่นทั้งในส่วนของภาครัฐและภาคเอกชนมีความพร้อมชัดเจนที่จะจัดกิจกรรมสงกรานต์อย่างยิ่งใหญ่เพื่อกระตุ้นภาพรวมทางเศรษฐกิจและการท่องเที่ยวให้กลับมาคึกคักอีกครั้งเพื่อกระตุ้นภาพรวมทางเศรษฐกิจและการท่องเที่ยวให้กลับมาคึกคักอีกครั้ง โดยจากการประเมินโรงแรมที่พักในจุดที่มีการจัดกิจกรรมบางโรงแรมจองเต็มแล้วและบางโรงแรม เก้าสิบถึงเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในการจองห้องพัก ซึ่งในกลุ่มภาคีเครือข่ายก็จะมีการส่งต่อกันไปโรงแรมในเขตด้านนอกถนนศรีจันทร์ซึ่งเริ่มรับแขกเข้าไป ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว ส่วนใหญ่จองเต็มในช่วงวันที่ สิบสามถึงสิบห้า เมษายนนี้ เนื่องจากจังหวัดขอนแก่นเป็นเมืองหนึ่งในห้าผู้นำทางด้านสงกรานต์แห่งประเทศไทยก็จะเป็นหมุดหมายของคนที่เดินทางมาเที่ยวขอนแก่นเพิ่มมากขึ้น
ขอนแก่นเองเนี่ยถูกประเมินเป็นเมืองหนึ่งในห้าผู้นำของด้านสงกรานต์ของประเทศไทยซึ่งไปยื่นขอมรดกโลกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้เนี่ยเขาก็เขาใช้เขาเลือกเชียงใหม่ขอนแก่นสมุทรปราการชลบุรี แล้วก็นครศรีธรรมราชนะครับเพราะฉะนั้นขอนแก่นเองเนี่ยก็จะเป็นหมุดหมายของคน ที่จะกลับบ้านและคนจังหวัดใกล้เคียงที่จะมาเที่ยวเล่นบ้านเราเยอะเพราะของเราเองเนี่ยจะดังจากถนนข้าวเหนียวมาก่อนซึ่งปีที่แล้วเราอาจจะจัดเล็กหน่อยแต่ปีนี้เห็นทางท่านนายกเทศมนตรีประกาศว่าเราจัดใหญ่ขึ้นใหญ่เต็มถนนตั้งแต่แยกถนนหน้าเมืองตัดศรีจันทร์ยาวไปถึงถนนมิตรภาพเลยมีสามช่วงเพราะฉะนั้นการประเมินเนี่ยณวันนี้เนี่ยโรงแรมเองในตัวเมืองขอนแก่นในย่านถนนศรีจันทร์เองเนี่ยบางโรงแรมเต็มแล้วบางโรงแรม เก้าสิบถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วเหลือนิดเดียวตอนนี้ก็จะมีการในกลุ่มก้อนเราก็จะมีการส่งต่อกันโรงแรมในเขตด้านนอกของถนนศรีจันทร์ก็จะเริ่มรับแขกเข้าไป ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ นะแต่ส่วนใหญ่จะเต็มที่วันที่ สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สามวันครับ
ส่วนที่สถานีขนส่งผู้โดยสารแห่งที่ สาม จังหวัดขอนแก่น ตัวรถโดยสารที่วิ่งระหว่างกรุงเทพมหานครหนองคาย ระหว่างวันที่ เก้าถึงสิบสี่ เมษายน รวม ห้าสิบ เที่ยว ถูกจองเต็มทุกเที่ยว รวมทั้งขากลับเข้ากรุงเทพมหานคร ระหว่างวันที่ สิบสี่ถึงสิบเจ็ด เมษายน ก็ถูกจองเต็มทุกเที่ยวเช่นกัน ซึ่งจะมีประชาชนในพื้นที่ภาคอีสาน เข้าไปทำงานในพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล เดินทางกลับภูมิลำเนา โดยการเดินทางด้วยรถโดยสารประจำทางที่วิ่งระหว่างภูมิภาค เพื่อมาร่วมเฉลิมฉลองในเทศกาลสงกรานต์และกลับมาเยี่ยมญาติของตนเอง รวมถึงนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ ที่จะเดินทางมาร่วมเล่นน้ำสงกรานต์ที่ถนนข้าวเหนียวจังหวัดขอนแก่น ซึ่งปีนี้มีการจัดงานอย่างยิ่งใหญ่ ทำให้ขณะนี้ตัวรถโดยสารของบริษัทชั้นนำถูกจองเต็มไปหมดทั้งขาไปและขากลับ NBT ที วี อีสาน รายงาน